มาจ้าพี่น้องวันนี้เราจะมาทำน้ำใบเตยไปกินกันนะจ๊ะพี่น้องเราต้มน้ำให้มันเดือดแล้วจ้ะนี่ อากาศร้อนๆเราต้มน้ำใบเตยไปกินกันหอมหอมเย็นเย็นสดชื่นจ้ะน้ำเดือดแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ใส่ใบเตยแล้วก็ปิดฝาไว้สัก5 นาทีนะจ๊ะ ปิดฝาไว้แล้วก็ถอดปลั๊กออกเลยจ้ะ ถอดปลั๊กออกเลย รอให้น้ำใบเตยมันออกก่อนนะจ๊ะแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลกับเกลือนิดนึงจ้ะ เอาไว้กินอากาศมันร้อนๆนะจ๊ะกินน้ำใบเตย หอมๆเย็นๆชื่นใจดีจ้ะเพื่อนๆ ใช่ยัง เอามากด มาจ้ะที่นี่ได้ครบเวลาแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาตัก ใบเตยออกกันจ้ะ โอ้ยหอมจังเลยพี่น้อง หอมมากจ้ะ ตักออกเลยจ้ะที่นี่ กินตอนอากาศร้อนๆเนี่ยมันชื่นใจจริงๆพี่น้อง แต่เราจะไม่ชอบหวานมากนะจ๊ะเราจะใส่น้ำตาลกับเกลือนิดหน่อยก็พอ มาจ้าทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงกันเลยจ้ะ นี่เราจะใส่ไปสองทัพพีนะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ เกลือจ้ะ คนให้มันละลายนะจ๊ะ นี่จ้ะพอมันละลายแล้วนะจ๊ะเราก็จะทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็จะมาใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้กินกันนะจ๊ะ แช่ใส่ขวดไว้กินตอนเย็นเย็นนะจ๊ะให้มันหายร้อนก่อนนะจ๊ะทิ้งไว้ให้มันหายร้อน แล้วก็ตักใส่ขวดจ้ะ ก็แช่เย็น เอาไว้กินกันจ้ะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะจ๊ะพี่น้องพามาทำน้ำใบเตยไว้กินตอนอากาศร้อนๆ นี่จ้ะ สีอ่อนๆจ้ะสีไม่เข้ม แต่หอมมากเลยพี่น้อง หอมน้ำใบเตย เดี๋ยวก็จะ ใส่แก้วชิม เดี๋ยวเราจะ กินแบบร้อนๆสักแก้วหนึ่ง นี่แหละจ้ะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้แหละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องน้ำใบเตยของเราก็เย็นแล้วนะจ้ะแล้วเราก็จะเอาใส่ขวดแช่ตู้เย็นนะจ้ะมาเราลองมาชิมกันดูก่อนจ้ะ
มันผสมเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรหลายอย่างนะคะคุณพี่
สักแก้วหนึ่ง
คุณพี่แค่กลั้นหายใจแล้วดื่มก็ไม่ได้กลิ่นแล้วล่ะค่ะ ดื่มซะหน่อยนะคะคุณพี่
ชื่นใจจ้ะพี่น้องหอม
น้องอุตส่าห์ไปตามหาสมุนไพรมาต้มให้คุณพี่
หวานนิดๆจ้ะ
คุณพี่อย่าให้น้องต้องเสียน้ำใจเลยนะคะ
อันนี้แบบไม่เย็นจ้ะ ชื่นใจพี่น้องเอ้ย ที่เหลือที่มันเย็นแล้วเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้จ้ะไว้กินเย็นๆชื่นใจกว่านี้อีกจ้ะอันนี้มันอุ่นๆ จ้ะน้ำใบเตยของเราก็เย็นแล้วนะจ๊ะที่นี่เราก็จะเอามาเทใส่ขวดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเนาะจ้ะพี่น้อง แช่เย็นๆแล้วเอามากินนี่ชื่นใจเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เราต้มไว้วันต่อวันด้วยจ้ะพี่น้องไม่ได้ต้มไว้ทีละหลายๆต้มไว้ทีละขวดสองขวดกินหมดแล้วเราค่อยต้มใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง บ้านสองแม่ลูกสู่ฝันต้มกินทุกวันจ้ะพี่น้องแต่ไว้วันละขวดสองขวดวันนี้ขวดหนึ่งจ้ะ นี่เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะพี่น้องให้มันเย็นๆแล้วเราค่อยเอามากินจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจจ้า สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย